ไปนำลุงปะ มานี่ ลุงสิพาไปเลี้ยงแพะ บ่ไปเหรอ ไปเลี้ยงแพะก่อนนะ นี่ครับ จะพาไปปล่อยแพะ ปล่อยแพะไปเลี้ยงครับผม ไป น้องไม้มาลัดตัวน้อยให้นะ เออ มาลัดตัวน้อยเร็ว ร้องเลย ไป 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 ถุงยามลุงเดี๋ยววะ ฮะ โอ้ย เหี้ย เฮ้ย ไปหน่อยเว้ย เอาพี่ เอาพี่ <laughs> มันออกทางนู้นแหละ ปล่อยมันออกทางนู้นแหละ ปล่อยมันไป เออ ปล่อยไปทางนู้นเลย ไป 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 น้องไม้ไล่ ไล่ ไล่ไปนู่น มีออกอีกทางหนึ่งครับ ไล่ ไล่ไป รัดตัวน้อยไว้ รัดตัวน้อยไว้ ไปแล้ว เออ บ่เป็นหยัง เออ เอามันเข้ามา รัดไว้นาง ฮ้องเบะเบะอยู่ ไป ไป มันฮ้องมันอยากออก แม่นเนอะ ไปกัน เออ รัดไว้ น้องไม้ ปิดหม่องนี้ไว้เนี่ย ปิดให้นี่ไว้เลยเนี่ย เชฟ มาเลย ปีนรถ คือว่าปีน ปีนข้ามรถ ไปปีนปู้น ไปเปิดปู้น น้องไม้เปิดให้น้องได้ไหมล่ะ ปลดออกนะนะ นาย ปลดออก ปลดไอ้เดือยดำๆ น่ะ เออ เออ นั่นแหละ นู่นไปแล้ว เอาไปยังนะ เอาไปยัง
เอาไปกิน
อ๋อ เอาไปไกลใช่ปะ โอ้ แล่นออกลุนๆ เลย พี่ เมื่อกี้ปล่อยแล่นออกมา มาฮอดพี้แล้ว โคตรไกลอ่ะ อ๋อ เกือบนำบ่ทัน ไปโคตรไวครับ มันแล่นเลย แล่นไปหม่องตรงที่มันเคยไปอ่ะ ดูดิ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ มันบ่กินเลย สูแล่น สูแล่นไป สินำทันเนี่ย อันนี้เป็นบ่าย 2 ต้องค่อยปล่อยมันครับ หากินอีกฮอดพุ้นละ 4 โมงครึ่ง โดยประมาณ ย่างนำก่อนพี่น้อง พาไป ไปทางไหนนะ แดง มาเร็ว มาเร็วแดง โอ้ย ไปละ ลงไปละ ที่มันเคยไป นี่ไปทางไหนเถิงนะ โอ้ นั่นแหละ ผมว่าฮ่มพุ้นละพุ้น ฝั่งพุ้นละพุ้น งัว ไปนำงัวพุ้นละ เบิ่งทรงอะ โอ้ ลองแองแรงกันละ ไปแล้ว แต่เช้าเพิ่งปล่อยออกมาเลยครับ โอ้ย หาวลงดองเลย โอ้ย ไปแล้ว เออ ไปแล้ว นี่ไปทางไหน เขามาลัดมันทางพี้ พาไปลัดแพะครับ พาไปเบิ่งแพะ โอ้ ย่างลัดก่อน พุ้นมันอยู่พุ้น เขาย่างลัดมัน โอ้ โอ้ เป็นตาน้ำต้น หยังวะ หนูอะเนี่ย โอ้ หนูอะ หนูสิงตาสวด คุณ เฮาจะมานั่งอยู่นี่ นั่งฮ่มนี่ <laughs> หาฮ่มกัน บ่ไหวครับพี่น้อง บ่ไหว ฮ้อน ฮ้อน โอ้ แดดเดือน 4 โคตรฮ้อน ฮ้อนแท้ ไว้มันหากินที่พุ่น นั่งเล่นอยู่นี่ก็ได้แล้วครับ ฮ้อน บ่ไหว
ก็นั่งรอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักเราก็ค่อยเดินออกไปข้างนอก เดี๋ยวนั่งหายเหนื่อยก่อน เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปพาไปชมแพะใกล้ๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระทืบ เอาแบบซ้ำๆไปเลย กระทืบเลย กระทืบไล่ไปเลยครับผม ฝากไว้นะ ไปะปะ เดี๋ยวผมพาไปดูคลิปหน้าเลยครับผม
ไป